นุชานะฮะมีปัญหาแพ้หอบผืดไมเกรนใช่ค่ะอันนี้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับเป็นประมาณปี4-6นะคะเพิ่งเป็นอืมแต่ก่อนที่จะเป็นนะคือเป็นไทรอยกินยาไทรอยต่อเนื่องและทีนี้ไปตรวจตรวจปี4-6ปุ๊บคุณหมอบอกว่าคุณงดไทรอยได้แล้วคุณหายมาเป็นหอบผืดภูมิแพ้ฮะคือก่อนนนั้นเป็นไทรอยใช่ค่ะแต่พอปี4ีหมอสั่งให้งดยาไทรอย ค่ะให้มาทานยาหอบผือแพ้อุ้ยมันไม่ดีทั้งสองอย่างเลยฮะแต่ก็งดยาไทรอยนะคะมาทานหอบผืออย่างเดียวตอนหลังอืออืแล้วแล้วเป็นยังไงให้มันหอบผืดตอนมันจะเป็นแบบว่าหายใจไม่ออกแล้วแบบแพ้อากาศเวลาแบบอากาศร้อนมาเจอเย็นปุ๊บยังเป็นอยู่เลยนะฮะฟังเสียงมันไม่เป็นนะคะไม่หอมนะคะช่วงหลังไม่ได้ทานยาหอบผืดเออ เหมือนเหมือนยังเหมือนเหมือนใช่แรกๆจะมีอาการเหมือนแบบว่าเจ้านายบอกว่าเอ๊ะทำไมเสียงเหมือนคนจมูกบีเวลาคุยโทรศัพท์ใช่เสียงมันจะขึ้นจมูกใช่แต่นี่เขาดีขึ้นมากดีอุ้แสดงว่าแต่ก่อนนี่ตันเลยนะฮะตันเลยใช่แล้วน้ำมูกจะหยดใส่หยดก็คือว่าพักเที่ยงใช่ไหมคะทานข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเจอแอร์เย็นๆปุ๊บน้ำมูกจะไหลหยดหยดต้องเอายาแก้แพ้อากาศขึ้นมาทานเลยแล้วขอบผืนนี่เป็นรุนแรงแค่ไหนเป็นรุนแรงก็คือว่า สัปดาห์หนึ่งต้องไปพ่นยาไปฉีดยาขยายหลอดลม,มก็คือว่าเป็นชนิดที่ว่าต้องฉีดยาขยายหลอดลมพ่น,น,นยาต้องฉีดเองหรือว่าไปหาหมไม่ไปหาหมอนะคะออมมแล้วก็วพ่นยาอาจารย์ยาขยายหลอดลมนี้คุณหมอต้องให้ใช่ไหมฮะคือโดยปกติถ้าอาการไม่รุนแรงนะคะก็ หมอก็จะให้ยาพ่นมีอาการเมื่อไหร่ก็พ่นเองแต่ถ้าแบบถูกหามเข้าโรงพยาบาลนี่หมอต้องการริดอย่างรวดเร็วก็ฉีดให้เลยอ๋อใช้วิธีฉีดก็ได้อ่าฮะแล้วไมเกรนล่ะไมเกรนก็คือจะปวดหัวเริ่มต้นก็คือแบบว่าโดนแดดอะไอแดดอย่างนี้ค่ะก็คือจีมอาการปวดหัวปวดเริ่มแบบสบายสบายไม่มีอะไรเดินเจอแดดปุ๊บเจออแดดใช่มันจะปวดเริ่มต้นจากแบบขมับซ้ายก่อนแล้วทีนี้มันจะปวดเริ่มขึ้นสันจมูกหว่างคิ้ว ปวดจนแบบว่าน้ำตาไหลอ่ะแล้วก็คือจะมีลักษณะที่ว่าวันอาทิตย์หยุดพักผ่อนก็คือจะแบบนอนกลางวันเราต้องตั้งเวลาเอาอย่าเกินหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าถ้านอนมากตื่นมาปวดหัวมากนอนมากนอนน้อยแต่ในบ้านไม่มีแดดนะฮะไม่มีใช่แต่มีอาการปวดหัวมากๆเพราะถ้านอนเกินประมาณชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าใช่คุณหมอบอกใช่แล้วตอนกลางคืนนอนอ่ะตอนกลางคืนนอนไม่เป็นอะไรเพราะว่ากลางวันเหมือนแบบว่า มมันมีอากากรเจ้านายฝังชิปอะไรไว้หรือเปล่าไม่ไม่แอบ,บหลับกลางวันหรือเปล่าฮะออไม่ไม่เออแปลกจังเลยแล้วแพ้แดดนี่ก็คืออาการนี้ใช่ค่ะแพ้แดดก็คือจะเป็นแบบว่าโดนแดดจ,จัดๆแล้วจะมีอาการที่เป็นดวงดวงแดงๆขึ้นประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองเซนขึ้นที่ไหนฮะขึ้นตําขาตําแขนส่วนที่โดนแดดนะคะถ้าหน้าโดน ก็จะขึ้นถ้าแขนโดนก็จะขึ้นโอ้ละบ้านเราไม่ค่อยมีแดดด้วยนะฮะก็เวลากลับต่างจังหวัดไงโดนแดดน้อยหน่อยมีแต่โคตรแดดเลยฮะแดดธรรมดาไม่มีนะฮะโอ้โหอย่างงี้ก็ต้องห่อตัวเลยใช่ฮะก็ต้องพกยาไปตลอดก็ยาก็ที่คุณหมอให้ก็คือจะมียาพ่นยาขยายหลอดลมแล้วก็ยาแก้แพ้ที่ต้องพกไปอ่ะโอ้โหกี่อย่างฮะ ก็ยาพ่นสามสี่อย่างนะคะผมว่าเป็นสิบเม็ดได้ไหมก็ยาพ่นก็คือรู้สึกออว่าอ๋อยาพ่นก็ภายนอกแต่ที่ยาต้องรับประทานก็อย่างน้อยก็สองสามเม็ดละโอ,โอ้ทรมานมีปัญหาต่อการใช้ชีวิตเรื่องการทํางานด้วยไหมมีค่ะรู้สึกว่ามันแบบว่าขึ้นไปปุ๊บในออฟฟิศอะนะก็คือแบบช่วงบ่ายขึ้นไปปุ๊บเจ้านายต้องบอกว่าเดี๋ยวปิดแอร์ก่อนก็ได้คือแบบว่าทําให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเออ เราโดนแล้วเราทำให้คนอื่นเขามีปัญหาด้วยใช่ใช่เขาเกรงใจเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวลูกไปปิดแอร์ก่อนก็ได้อืเย็นก็ไม่ได้ร้อนก็ไม่ได้ไม่รู้อะไรจะสมดุลเลยพร้อมไหมฮะก็ตอนแรกก็กลัวกลัวที่ว่าเวลาเป็นหวัดใช่ไหมกลัวกลัวตรงที่ไอไอปุ๊บก็จะเริ่มมีอาการหอบคนั่นอหะสุดท้าย ได้ลองหาหมออยู่ยาอะไรอย่างอื่นที่มันก็ไม่ได้หาก็หาหมอต้องไปเอายากินต่อเนื่องอ่านั่นก็แค่แค่แค่หมอหมอแพทย์สมัยใหม่ใช่มีไปลองแพทย์ทางเลือกอื่นไหมฮะไม่มีค่ะฝังคงฝังเข็มไม่ค่ะไม่เอาเลยไม่เอาเลยเอาแล้วมารู้จักบ,บินได้ยังไงก็มีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งเขาแนะนําก็เล่าอาการให้เขาฟังอย่างนี้นะคะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาเลยบอกว่าลองทานตัวนี้ดูอืม ลองทานไปปุ๊บประมาณ2สัปดาห์ไมเกรนอะนะคือคือแบบหายเห็นได้ชัดไมเกรนอะไม่ไม่ตอนแรกเชื่อได้ยังไงว่าว่าบิมจะช่วยได้ก็พี่เขาบอกว่ามีคนทานแล้วเห็นผลอย่างนี้อย่างนี้ก็เลยเอาโอเคแล้วเชื่อเขาเหรอก็เพราะว่าเราเป็นค่อนข้างหนักเราก็ต้องเชื่อไงในเมื่อว่าไม่งั้นเราก็ต้องหาหมอตลอดนะคะ,อ,ะอ๋อก็เลยลองดูใช่ไม่งั้นว่ากลางคืนก็ต้องลองไปตลอดตลอด ตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ย uh huh. มันเป็นแล้วมันนอนไม่ได้ก็คือต้องนั่งพิงหัวเตียงหลับเอาอ,อาจารย์ครับอาการอย่างของคุณชิสนุชานี่ก็คือเป็นภูมิแพ้ล่ะคะ่ะภูมิแพ้ะนะฮะซึ่งคนไทยเป็นเยอะมากก็มลภาวะบ้านเรามันเยอะอะค่ะครับมันก็คนก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นอ จะสังเกตได้ว่าอย่างทางเหนือเนี่ยนะฮะที่มีไฟไหม้ป่าอะไรค,รคนที่เป็นเกี่ยวก,กับโรคทางระบบทางเดินหายใจก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรวมทั้งภูมิแพ้ด้วยเด็กรุ่นใหม่ก็เป็นมากขึ้นด้วยใช่ค่ะจะบอก <โด S 1> ว่าเป็นเพราะร่างกายอ่อนแอเอ่อคือโดยปกติแล้วร่างกายก็จะสามารถขจัดได้ถ้ามันได้รับแบบไม่ไม่เยอะหรือเต็มเต็มนะฮะแต่ถ้าเราเจอแบบมลภาวะเยอะๆเนี่ยครับ ร่างกายก็จะเริ่มสร้างภูมิขึ้นมาต่อต้านไงฮะเพราะสร้างภูมิต่อต้านมันก็เกิดอาการภูมิแพ้ขึ้นมาครับอย่างกรณีของคุณชิสุชานี่คือเป็นจนแบบว่าเป็นเหมือนประจําวันละอาใช่ค่ะเป็นอาการเลื้อรลังก็เป็นจนแบบว่าไปนอนโรงพยาบาลก็คือต้องพ่นยาทุกสองชั่วโมงนะคะโอ้สองชั่วโมงก็คือสองทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีสี่แต่ทีนี้มันเป็นครั้งล่าสุดรู้สึกว่ปีห้าสองก่อนที่จะมาทานอ่ะคือ เขาเปลี่ยนยาพ่นแล้วมีความรู้สึกว่ามันแพ้ยาก็เลยถามคุณหมอว่าเขาเปลี่ยนแรงขึ้นอ๋อ,อแพ้อย่างไงฮะก็คือว่าพ่นปุ๊บเราจะมีอาการที่แบบใจเราสั่นมากแล้วเหมือนแบบใจเต้นแรงเลยค่ะอ๋อเหมือนกินกาแฟใช่<ก>ใช่<ก>ใชแล้วทีนี้ก็คือรอจนกว่าคุณหมอจะมาตรวจก็คืออีกวันหนึ่งถามพยาบาลที่ให้พ่นก็ถามว่า มีอาการอย่างนี้อย่างนี้พยาบาลก็ตอบว่ามันเป็นผลข้างเคียงของยาก็เลยบอกว่าทุกครั้งที่เคยพ่นไม่มีอาการอย่างนี้อแสดงว่ามีการเปลี่ยนขนาดเขาเปลี่ยนขนาดของยาแล้วก็มีอาการแพ้แล้วตอนหลังก็เลยกลัวกลัวที่ว่าต้องพ่นยาต้องอะไรนะคะอแต่ลองบิมไปสองสัปดาห์เท่านั้นแหละใช่เห็นผลเลยเห็นผลก็คือว่าไม่ต้องพกยาพ่นคุณหมอนัดก็ไม่ไปอืม สองสัปดาห์เท่านั้นไม่ไปค่ะทานยังไงฮะก็ตอนแรกพี่เขาแนะนําให้ทานก่อนอาหารสองเม็ดตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดแต่ตอนหลังๆปุ๊บเขาโทรมาถามอาการอยู่เรื่อยๆว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมเขาบอกว่าดีขึ้นดีขึ้นเขาก็เลยบอกว่าเ้าดีถ้าก็ลดปริมาณได้อืทุกวันนี้ก็ทานแต่ก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอนสเม็ดค่ะค่ะ อาการไมเกรนดีขึ้นอาการไมเกรนไม่มีเลยไม่ต้องพกยาภูมิแพ้อย่างอื่นแล้วฮะภูมิแพ้ก็ไม่มีนะคะตอนนี้นะอยากแก้แพ้อากาศก,ก็ไม่ต้องทานยาขยายหลอดลมก็ไม่พกแล้วอาการอย่างนี้อาจารย์พิเชษว่าจิบจิบจิบจอยคือผมพูดมาเยอะเราคุยกันมาเยอะเรื่องเรื่องคนเป็นภูมิแพ้ก็เป็นคือเข้ามาในรายการเนี่ยจะเยอะมากครับพอสิบปดล้านคนจากหกสิบสี่ล้านคนในประเทศไทย ที่อาการภูมิแพ้มากหรือน้อยแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราเราจะพบว่าคนที่จะเข้ามาในรายการเนี้บ่อยจะมีทุกอาทิตย์แล้วก็ไม่มีใครเลยนะที่ใช้แล้วจะไม่ได้ผลนะครับเพราะเราไปจัดการที่ต้นต่อที่ต้นเหตุครับเราไม่ใช่รักษาปลายเหตุแล้วก็ต้องบอกว่าหายด้วยนะหายต้องหายได้แต่แล้วคนบอกภูมิแพ้หายภูมิแพ้แพ้อากาศนี่หายไม่ได้หายได้ครับยืนยันครับ คือสาเหตุที่เขาไม่หายแล้วก็เลื้อรังมาเรื่อยๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าข้างในมันเยื่อบุอจมูกเนี่ยมันยังมีอาการเครืองอยู่ตลอดคือถ้าเราลดอาการเครืองซะแล้วก็ไปตัดต้นเหตุที่มันทําให้เกิดอาการเครืองด้วยมันก็หายครับมันไม่ใช่ไปการติดเชื้อเรื้อรังใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือไปลดไอเม็ดเลือดขาวที่หลังที่ทเป็นทีเอสูเนี่ยเยอะเกินไปที่ทําให้เกิดอาการภูมิแพ้ตรงนั้นนะฮะก็ให้มันลดลงมาซะโดยการไป เพิ่มไอไม่เลือกขาว TH1 อึ่งไปจะก,ก็ไปกด TH2 นะครับแล้วการที่เพิ่มขึ้นของ TH1 นี่เองถ้าหากว่ามีสิ่งแปลรปลองเข้าไปสู่ร่างกาย TH1 มันก็จะไปจัดการด้วยนอกจากนี้ถ้าหากว่ามันมีมีมากอย่าง t ี2อสองยังเยอะอยู่มันก็จะมี T-regulator เพิ่มขึ้นมาอีกออในการผลจากการวิจัยระยะ2-3ปีหลังเขาพบว่าอาการภูมิแพ้หรือเรียกว่า a l ลเลอรเนี่ยนะครับมันจะมีความผกผัน ทีเรกูเลเตอร์นะครับถ้าหากว่ามีทีเรกูเลเตอร์ตัวทีเรกเนี่ยถ้ามีมากอาการภูมิแพ้มันก็จะลดลงลดลงนะครับนี่คือสิ่งที่พบในวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันปัจจุบันนี้คือเราจะใช้ศาสตร์ภูมิคุ้มกันวิทยาเราไม่ใช่การแพทย์ไม่ใช่ครับคือไปดูต้นเหตุที่ทําให้เกิดอาการแพ้ตรงนั้นไปสั่งเม็ดเลือดขาวคุยกับเม็ดเลือดขาวให้ทําหน้าที่อย่างเหมาะสมตามที่เราต้องการตามที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นอาการอย่างของคุณชินสุชาเนี่ย ไปคุยกับคุณหมอบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจพูดอย่างนี้เดี๋ยวเพ็นงออกรายการบางท่านบางท่านบางท่านครับบางท่านก็ถ้าหากว่าไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันวิทยานะครับไม่เคยทราบเกี่ยวกับ T S หนึ 2, ่ง T S สอง T S สิบเจ็ดแล้วก็ T Rex ครับซึ่งตรงนี้ก็หลายต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ใหม่นะครับก็ผมเองผมก็เพิ่งจะรู้เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วนี่แหละเพราะว่ามีความจําเป็นจะต้องทําสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพ แล้วก็ต้องอธิบายว่าทําไมมันถึงมีประสิทธิภาพด้วยก็เลยต้องไปศึกษาแล้วก็ไปจริงๆแล้วศึกษาคนเดียวถ้าศึกษาอีก50ปีก็คงจะไม่รู้เรื่องก็ต้องมีการคุยกันกับนักวิทยศา,าศาสตร์หลายๆสาขาแล้วก็มานั่งคุยกันจนที่สุดมันก็เกิดความกระจ่างนะว่าเป็นเพราะเห็นนี้เองแล้วจากศาสตร์แล้วก็ความรู้ที่เราได้กันตรงเนี้ยเราก็ไปประยุกต์ต่อๆไปต่อๆไปเรื่อยก็เกิดเป็นสูตรสําหรับเบาหวานสำหรับข้อเข่าอักเสบสาหรับ สำหรับสเก็เงินก็ตเงิน,<ะ>งนขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับมะเร็งนะครับแล้วจนไปถึง HIV แล้วเนี่ยครับก็เราก็ประกาศไปแล้วว่าเราสามารถที่จะทําให้คุณภาพผู้ป่วย HIV นี่คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็มีแนวโน้อมว่าจะป้องกันได้แต่ว่าอของมันบังเอิญไม่ได้อยู่ในโครงการของบริษัทเอชไลฟ์นะครับ ทุกวันนี้ปกติดีปกติดีค่ะก็ยังรับประทานรับประทานค่ะวันหนึ่งตอนนี้ทานแค่แคก่อนนอนสองเม็ดค่ะก่อนนอนสองเม<ช>็ดแต่ไม่มีอาการอย่างอื่นมา,มมา,ก,ากวนใจโดนแดดไม่เป็นไรแล้วโดนแดดไม่เป็นไรแล้วค่ะ